ยังคงเดินวนเวียนอยู่แถว Connaught Place นะคะ ว่ากันว่า
Not twenty-four นะ
ถ้าจะถ่ายให้ครบทุกร้านในย่านนี้ เราคงจะต้องอยู่กันเป็นเดือน พ่อบ้านบอกว่าสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะ สตรีทฟู้ด
This
ในย่านนี้คือเป็นพันร้านเยอะมาก นี่เขาเอาออกหมด แหมเห็น Starbucks แล้วนะ แต่เราจะมาร้านนี้ค่ะ ร้านขายน้ำ มองดูเป็นร้านขายน้ำนะ ธรรมดา น้ำขวด น้ำอัดลม น้ำเปล่ามีหมด จะมาถ่ายตัวนี้ค่ะ น้ำโซดาแบบนี้ ที่จริงอ่ะ เวลาที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆอ่ะ เวลาเขาเปิดขวดอ่ะ โซดามันจะพุ่งออกมาเลย น่าดูมาก แต่ทีเนี้ยนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี แล้วอีกอย่างช่วงเนี้ยมันร้อน เขาบอกว่า เวลาทำให้มันเปิดอ่ะ เดี๋ยวมันจะระเบิด อืม เขาก็เลยขอเปิดแบบธรรมดา เราก็เซาซีจะให้เขาทำให้ดู เขาก็บอกมันร้อน มันเสี่ยง อย่าเลย เขาก็เลยทำเป็นน้ำ เขาเรียกว่านิมบูโซดานะคะ เป็นน้ำโซดาในขวดผสมน้ำมะนาวสด แล้วก็เกลือ จะไม่ผสมน้ำและน้ำแข็งเลย นี่ น้องพ่อบ้านกำลังบอกให้เขาทำให้ ขวดนี้นะคะ เวลากระแทก เปิด เวลาเปิดฝาออกแล้วมันจะพุ่ง ก็เขย่านั่นแหละอืมนี่ขนาดเป็นช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะ เขาก็ได้ขายอยู่ ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยได้นั่งรอเท่าไหร่ มีขายเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวนี่นะ แบบรุมและมุง ไม่ใช่ไทยมุง แขกมุง แก้วละ ห้าสิบรูปีนะคะ ยี่สิบบาท ให้โซดาขวดหนึ่ง ขวด ขวดเล็กๆนั่นนะ แล้วก็มะนาวลูกหนึ่ง เกลือครึ่งช้อน
Indian soda alloy है, मार्क है।
อร่อยทั้งปีพ่อบ้าน